พยัญชนะเกวระปริปุณังปาริสุจังภุมมจริยาปกาเสทโนโอกาสาอาราธนังกโลมะ
ปรปโนตนังคโรมาวิโลเมติมาอายโสติวลีติมายามภคติเมโหโตธัมมเทวตติอาราอิมินาโหตุอิทังสวัตังอิติมรณะโตมรณะภาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสิกายนานาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสวรปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสวรญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวามานะกปติอริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิสาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรอิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารติอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวสายาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัตตนาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวามานังปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอัญญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญโยภะคะวาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะโหนายาโกภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นนายนำหมู่สัตว์เข้าสู่พระนิพพานก็พันยุเจ้าว่าพันเตข้าไว้สัพพยุเจ้าฝูงข้าทั้งหลายก็จะถึงอานิสงส์สาภละบุญอันได้ให้ทานและฟังธรรมอันใด เป็นประเสริฐ จากฝูงข้าทั้งหลายจากกันสันนี้ก็ข้าแด่พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าภิกขเวดูราภิกขุทั้งหลาย
เทศนาอันวิเศษเข้ามาฮอดในเวียงแล้วมนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายก็มีใจสมชื่นยินดีแล้วก็บูชาด้วยคันธมาลาของหอมอันวิเศษมากนั้นก็มีแลธรรมิกาบัณฑิตาก็จึงตกแต่งเครื่องมีวิราชมาจอดยังอยู่ศาลาที่ไกลเฮือนธรรมิกาบาสกเข้ามาสู่เมืองที่นี้แล้วเขาจะไปสู่เมืองตามพระปนัยติคุณและเขาก็มีปัญโยสนะด้วยธรรมเทศนาอันประเสริฐมีชื่อว่าจุนทสุกริสูตรธรรมะนั่นแหละธรรมิกาบัณฑิตกล่าวไว้ว่าเจ้ากูไปเอาธรรมะจุนทสุกริสูตรมาแล้วจงมาเมตตาข้าทั้งหลายแด่เถิดเมื่อนั้นเจ้าภิกขุก็รับคำว่าดีแลเขาก็บ่รับเจตนาแห่งพญาสุทัสนะจักขุมเสวยเมืองราชสมบัติในเมืองตามพระปนัยทิตนั้นแหละ ภิกขุทั้งหลายอันดำเนินมา ถึงมาเพื่อใครได้ทำยังมาที่นี้ก่อนเถิดว่าดังนั้นแล้วก็ฮีตกแต่งโลดาวยังเครื่องบริขารพร้อมสุอัน แล้ววิโส สัพพะภูสัง สัพพะภูสิตังดังนี้เป็นเขาว่าดูราภิกขเวดูราภิกขุทั้งหลายในเมื่อมุสาธรรมเทศนาอันวิเศษเข้ามาฮอดในเวียงแล้วมนุษย์สาอันว่าคนทั้งหลายก็มีใจสมชื่นยินดีแล้วก็บูชาด้วยคันธมาลาของหอมอันวิเศษมากนั้นก็มีแลธรรมิกาบัณฑิตาก็จึงตกแต่งเครื่อง
อันแก่ธรรมะแก่ธรรมิกะบัณฑิตว่าพญาอินทาก็ลำยิ่งอยู่ยัง อายุแห่งโพธิสัตว์เจ้าก็จะเข้ามาถึงนั้นแล้วจึงให้หาว่ายังเทวตาทั้งหลาย ตาวติงสาจตุมหาราชิกา มาพร้อมกันแล้วก็ส่งเสียงดุริยงเสียง ทั้งมวลแล้ว ปกาสินโทสัทธาอาหาตถาสัพโธเทวราชา สุ ทุสิตัง
สัมปันโน ศีลขันธาตาสัมปันโนปรมีอุปบารมีสัมปันโน ปรมัตถปารมีสัมปันโนสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะปารมีสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนอิทิทัตตานะปารมีสัมปันโน ปริปารมีสัมปันโนอสุริปารมีสัมปันโนปาริคาปารมีสัม
ว่า เมื่อใกล้พระตถาคตาและพระธรรมะคำสอนแห่งพระตถาคตาปริวาริยาเหมือนดังอากาศใกล้แผ่นดินนั้นโหติก็มีแลโยภโล อันสาธรรมเมบอกปรากฏเข้าในภาษาธรรมคือว่าปริยัติปิฎกะทั้งสามกาลมุเข มาพายาต้นไม้ บ่ให้เรางอกออกมาเมื่อภายรุ่นใดแลอันหนึ่งเหมือนดังสายห้วยน้ำอันคนจากอเนกคามีด้วยประการต่างๆทัศนาภาหิอาสาจากคือว่าคนตายมีสมบัติใครได้
โยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดมหิทธิโกมีฤทธิอันมากมหาพลังมีกำลังอันมากมหาเตชังมีเตชะอันมากมหาทโลมีกำลังเพียรก็มากด้วยอานุภาพอันใดฟังได้สร้างได้เขียนยังอักขวัตสูตรนั่นแลโยบุคโร โยบุคราผู้ใดสุนิยติได้ฟังได้สร้างและมีใจเลื่อมใสในอักขวัตสูตรนี้โสบุคโรอันว่าบุคราผู้นั้นลาพันติเกิดมาก็จักได้เป็นพญาเสวยราชในสันฟ้าตาวติงสาสวรรค์ ติงสากัปปานีได้30 กับจักรวรรดิราชาจักได้เป็นพญาจักรวรรดิราชจตุทิเปสุอิสาโลจักได้เป็นอาสงไขยอาจักนับบ่ได้อากาลาวัตานุภาเวนะด้วยอานุภาพอันได้สร้างได้เขียนยังอักขวัตสูตรนี้แลโสบุคโรอันว่าบุคราผู้นั้นมีบุญอันมากโสพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้น
30 ตน อันมาภายหน้าหากท่านจักได้เป็นพระเจ้าองค์หนึ่งภายหน้าพุ้นแล พระเจ้าก็นับพระเจ้าแล้ว ก็มีน้ำตาหากไหลตกแล้วก็เล่นก็ให้เมื่อหาโลกแห่งตนนั้นแล ตั้งแก้วตนใส่มือโยชนะเป็นสี่ด้าน แล้วด้วยฝาเหล็กทั้งสี่ด้านห้อมลุกเป็นแปลวไฟ ทั้งเทิงฝาเหล็กแล้วก็ปิดมัดไว้ กำลุมก็ลุกเป็นแก้ว โรคาอันว่าพยาธิทั้งหลายเมื่อวินาศสันติก็หายเสียแต่บัดนั้น
ตันติสมัยะอันมีปรินิพพานเป็นปริโยสารและเอกังสมัยังยังมีในกาลคาสมัยคาบหนึ่งภควาอันว่าสัพพโยเจ้าแห่งเฮาเมื่อเป็นที่อยู่แห่งคนใดเยนะเหตุใดพระพุทธเจ้าแลพลอยขึ้นมาอยู่นั้นจากบุคลาผู้แก่ว่าคิตโตคิเตตถายะเตเทวา
เทวดามาสุตนนั้นแลท้าวจตุโลกนางอยู่สันนิสวนตนผู้ขาก็นั่งอยู่ภายหลังแล้ว ปัญจสิกขาเทวบุตรก็กล่าวอาการอันสุขกันแก่เทวดาทั้งหลายแก่พระพุทธเจ้าทั้งสา สักกินทการนานีเป็นประธานแมนใดเป็นเท วดาและได้เสวยสมบัติ
รักษาพญานั้นเห็นแล้วจึงนิรมิตเป็นกระแตตัวหนึ่งเล่นมาฮอดที่จึงใกล้พญานั้นมันจึงกัดงูเห่าดำตัวนั้นจึงบ่ตอดพญามันได้แลพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเมื่อวันเมื่อคืนเมื่อใดยามใดก็ดีเทวดาฝูงรักษาคนเขาก็จำชื่อไว้ ทุกเมื่อแลท่านว่าท้าวจตุโลกมารตน
อาณาเห็นคำกฎหมายชื่อคนนั้นก็บังเกิดสังเวชในใจมากนักแล้วกล่าวอาโหโอนอในนักแสดงหูเมื่อใดนอพระอริยเมตไตรเจ้าจากลงมาเป็น พระเมื่อใดนี้จากโอจักได้ที่ธรรมนี้สูงสามพระวุฒิคือว่า โหกันว่าทุกตัวสัตว์หันแลกันว่านั้นแล้วจึงกล่าวว่าดูลาสายผู้บาปกันว่าผู้หญิงก็ว่าหญิงผู้บาปมึงเป็นคนมึงมีสื่อดังนี้มึงอย่าให้หลงไหลอากาอย่าให้เสียส่วนว่า สู้ท่านังลายฝูงเป็นจานาโลกจงกระทำตามโทษอย่าถอย นักเส้นเถือว่าดังนั้นแล้วจริงว่า หญิงผู้นั้นว่าดูลาหญิงผู้บาปกันว่าผู้ชายก็ว่าดูลาพระทานเล็บมาอีกให้ซื้อแล้วก็สัมผัสมาทามาฟันนาสันเดียวดังคือเก่า เดียวและพญายมราชก็ดาสันนี้แล ส่วนว่าคนทั้งหลายฝูงเอานี่เอาศีล ทานาและบ่ใส่บ่แทนทานให้แล้วและมีใจอันโลภเอาของทานและตายไป ดังนั้นก็ได้
นั้นเจ้าหนี้ก็เรามาปาดเอาถาดเอาหลายเทื่อหลายที่ตับใดบ่ทอหนีนั่นเจ้าหนี้ก็ยังถาดเอาปาดเอาซีนมันนั้นนาเอาเป็นซีนนั้นประมาณอาสัง เอาคันว่าพอแล้ว เจ้าหนีผู้นั้นก็ พอหนีไปหันแล ส่วนว่าเราที่บาปอันกินเราเมาให้นั่นเรา เมาให้นั่นเราแลคันว่าตายก็ได้ไปเกิดในนรก นี้ว่าดังนั้นมันก็แลนไปหันแลไฟนรกนั่นก็ยังเป็นเปลวใหม่มันไป คันมันไปหอดไปถึงประตูนั่นก็หักเสียสันเดียวนั่นแลจ้านรกก็ถามว่าดูราคนบาปเทียมธรรมกัด อันพระธรรมกถึกเจ้าก็นำเอามายังบาลีเทวทูตก็ดีนารถสาดกก็ดีมาในที่นี้
และมหานรกใหญ่มีแปดขุม มีมหาอเวจีเป็นประธาน และนรกใหญ่ และอันนั้นมีนรกน้อยเป็นบริวาร 16 หม้อ
เป็นประธาน ด้วยคำว่า ภันเต กัสสปะ เถโร กล่าวไว้ มหากัสสปะเถระเจ้า อิทัง สุตตัง อันว่าสูตรนี้ พระพุทธเจ้า เมื่อยังทรมานด้วยอาการอันนางบุพากล่าวมานี้แล้ว ทัสสนะ อาสมเหตุตัง
แก้วทั้งสาม และพ่อแม่เฒ่าแก่ในตระกูลแห่งตนก็ดี นิวาโตจา อันว่ากิริยาอันบุคคละอันได้อ่อนน้อมละคอมกระทำก็ดี อสันตุฏฐีจา อันว่ากิริยาอันบุคคละได้ประโยชน์ บุคคละได้ฟังธรรมในกาละที่ควรก็ดี เอตัง ปัญจวิธกัมมัง อันว่ากรรมห้าประการ
ก็จงตกลงมาทะเลในเฮือนทิฏฐกัตตาแห่งทิฏฐเศรษฐี ยะถา มีด้วยประการสันใด สัพพทานานิ อันว่าเขาของก็จะได้เกิดมีตุยหังแก่ท่านทั้งหลายนั้นเถิด จะประการหนึ่ง โกฏิปริโภค อันว่าเข้าของบริโภคอันใดหนึ่งก็ดี มาขโย ก็จะได้เสี้ยงได้หมดตุยหังแก่เจ้าอาวาส นิสพา มาขโย ก็จะได้บกได้แห้งแก่ท่านทั้งหลายนี้เถิด คหปานานิ อันว่าแก้วแหวนเงินคำและแก้วเจ็ดประการ ปวัสสันตุ ก็จงตกลงมาคะเลในเจ้าเฮือนที่นี้เถิด ราชโน แก่พญามันตาตุสาเอวะ อันมีชื่อว่าพญามันตาตุราชแห่งยามยะถา มีด้วยประการสันใด อาหาปานานิ อันว่าเข้าของกองแก้วเงินคำทั้งหลาย ปวัสสันตุ ก็จงตกลงมาอาวาเสในอาวาสที่นี้เถิด ยังให้สุทานทั้งหลายสุขให้ไม่บกหางสักเสือสักยาม โกฏิ อันว่าอันใดหนึ่งก็ดี มาขโย ก็จะได้เสี้ยงได้หมดตุยหังแก่เจ้าอาวาสที่นี้เถิด สัตตรัตนวัสสานิ อันว่าหาคนแก้วเจ็ดประการ ปวัสสันตุ ก็จงตกลงมาคะเลในเจ้าเฮือนเวสสันตระแห่งพญาเวสสันตระ มีด้วยประการดังนี้เถิด โยติกาธรรมเทศนา นิฏฐิตัง ก็เสด็จวรทวนคนเท่านี้ก่อนแล
ปัจจยธนานิ สัพพวัตถุธนานิ ธัมเมนะ ลธานิ ทานัง ภิกขุนิยาเมะ Tatiyampi imasmiṃ ṭhāne imāni mahāaṭṭhapattatikkacīvarāni paccayadhanāni sabbavatthuddhanāni. Kāyena vā cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu.